สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Nissan Teana J32 คันนี้นะครับผม ไฟเดิมลูกค้าไม่สว่างนะครับเดิมๆลูกค้าก็เป็น projector โรงงานมาอยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่สว่างนะครับผม ลูกค้าคันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้าเลยครับที่ให้ความไว้วางใจกับทางร้านนะครับผมคันนี้ลูกค้าเดินทางตรงมาจากจังหวัดยโสธรนะครับเพื่อมาทำไฟกับเราโดยเฉพาะเลยนะครับผม นี่ครับลูกค้าได้ใส่เป็น projector BI-VOX 8.1 Blue Lens นะครับตัวนี้มาคู่กับ ballast 45 วัตต์นะครับผม พร้อมด้วยกรอบวงแหวน LED BM Style และ Daylight Audi นะครับเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไง สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องแล้วเปิดไฟ on นะครับ Daylight Audi นะครับสเต็ปจะกวาดซ้ายกวาดขวานะครับผมแล้วขาวแช่นะครับ ไฟหรี่ครับ พอเปิดไฟหรี่นะครับ Daylight จะ dim แสงลงอัตโนมัตินะครับผมไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ เช่นเดิมนะครับผมทางร้านเป็นไฟ xenon นะครับลูกแก้วทุกตัวมีสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับผม ไฟสูงครับ โอ้โหนี่กลางวันนะครับแดดจ้าๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับผม ไฟสูงครับ ชัดเจนครับผม ความสว่างในตัวรถนอกตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับผม ไฟฉุกเฉินครับ สเต็ปไฟเลี้ยวออดี้นะครับจะเป็นไฟวิ่งนะครับผม สวยๆเลยนะครับ โอเคปิดฉุกเฉินครับ สนใจงานติดตั้งดีอย่างนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆแล้วติดต่อเข้ามานะครับแล้วมาทำนะครับผมทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษและของแถมพิเศษให้แน่นอนครับผม ขอบคุณครับ